สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนการประยุกต์ของอนุพันธ์นะคะ EP 3 นะคะ วันนี้เราจะมาหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนะคะ จากอนุพันธ์อันดับที่ 1 นะคะ อนุพันธ์อันดับที่ 1 ก็คือตัวนี้นะคะ การหาตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ หรือว่าจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้ เรามาดูที่กราฟนะคะ พิจารณากราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะ ให้เราสังเกตที่จุด A B C D แล้วก็ E นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่าจุดพวกนี้เนี่ย A ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นจุดที่มันอยู่ข้างบนนะคะ สูงสุดในช่วงของ A กับ B นะคะ จุด B ก็จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในช่วงของ B D นะคะ จุด C เนี่ยจะเป็นจุดที่สูงที่สุดในช่วง E ถึง F นะคะ จุด D จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในช่วงของ G ถึง H แล้วก็จุด E เนี่ยจะเป็นการที่เราพิจารณากราฟนะคะ แล้วดูจุดดังกล่าวที่ครูอธิบายไปเมื่อครู่เนี่ย เราก็จะมาดูบทนิยามนะคะของค่าสูงสุดสัมพัทธ์ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ แล้วก็จุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ถ้าเราพูดถึงจุดนะคะ เราจะต้องบอกพิกัดของ x กับ y นะคะ ตัวนี้นะคะ จุด แต่ถ้าเป็นค่าคำว่าค่าเราจะใช้แค่ค่า y นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เราเข้าใจตัวนี้ก่อน ทีนี้การที่ฟังก์ชัน f เนี่ยมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ ที่จุด x เนี่ยเท่ากับ c เนี่ยบนช่วงช่วงหนึ่งนะคะเนี่ยบนช่วงช่วงหนึ่ง ซึ่ง c เนี่ยก็อยู่ในช่วงนี้ด้วย c ต้องเป็นจุดที่อยู่ในช่วงนี้ และค่าของเนี่ย fc ก็คือค่าของ y นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับค่าของตัวอื่นๆนะคะ ก็คือมันอยู่สูงที่สุดนั่นเองนะคะ ก็คือค่าตัวนี้ก็คืออยู่สูงสุดนะคะ เราก็จะเรียก fc คือค่าตัวนี้เนี่ยว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชัน f และพิกัดของ cfc เนี่ยว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์มันก็คือ x กับ y นั่นเองนะคะ ตัวนี้พอเราเอาค่า x ไปแทนในฟังก์ชันก็จะทำให้ได้ค่า y ออกมานะคะ ทีนี้พอมาดูฟังก์ชัน f เนี่ยมีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ที่ x เท่ากับ c เนี่ยบนช่วงนี้นะคะ c ก็จะเป็นจุดที่อยู่ในช่วงนี้ด้วย โดยที่ค่าของ fc เนี่ยก็คือเป็นค่าที่น้อยที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือค่า y นะคะ แต่ว่าแทนด้วยจุดที่มันน้อยกว่าเพื่อนนะคะ จุดที่ต่ำที่สุด เราก็จะเรียก fc ตัวนี้ว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะของฟังก์ชัน f แล้วก็เรียก c กับ fc ว่าจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะเมื่อกลับมาดูกราฟนะคะ เราก็จะเห็นว่า a เนี่ยเป็นจุดสูงสุดนะคะในช่วงของ a กับ b นะคะ ตัวนี้นะคะ c ก็จะเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ บนช่วง e กับ f นะคะ แล้วก็ e ตัวนี้ไปก็เป็น e ตัวนี้ก็เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ บนช่วงของ HK นะคะ B ก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะของช่วง BD นะคะ D ก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะของช่วง G ถึง H นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ดูกราฟเนี่ย จากกราฟเขาให้เราหาค่าสูงสุด ค่าสูงสุดให้เราคิดถึงค่า y นะคะ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือพิกัด ต้องบอกพิกัด x y ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือค่า y ที่ต่ำที่สุดนะคะ จุดต่ำสุดสัมพัทธ์เราจะต้องบอกพิกัด x y นะคะ ที่ทำให้ได้ค่า y ที่มีค่าน้อยที่สุด จากกราฟเราจะเห็นว่า a เนี่ยคือจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ โดยที่ a มีพิกัดก็คือเราจะต้องเขียน x ก่อนเนี่ยตรงกับ 5 นะคะ แล้วก็ค่า y คือ 9 ก็เลยได้จุดสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือ 5 กับ 9 นะคะ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เราจะใช้แค่ค่า y ค่าเดียวนะคะ เราก็จะตอบ 9 มาดูจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ก็คือจุด B นะคะ เป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะคะ ก็จะมีพิกัดก็คือเขียน x ก่อนก็คือ 10 แล้วก็ค่า y ก็คือลบ4ก็จะเป็น 10 ลบ4นะคะ ค่าต่ำสุดเราจะเอาเฉพาะค่า y ก็คือลบ4นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ จากกราฟนะคะ จงหาค่าสูงสุด จุดสูงสุด ค่าต่ำสุด จุดต่ำสุดนะคะของเราก็จะมาดูนะคะ เนี่ย A คือจุดสูงสุดนะคะ ซึ่งจะมีพิกัดก็คือเขียน x มาก่อน 8 12 นะคะ ตัวนี้ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เราจะเอาเฉพาะค่า y ก็คือ 12 ในส่วนของกราฟตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่าไม่มีจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะคะ ต่อไปเราจะมาพิจารณาค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ จากอนุพันธ์อันดับที่1ของฟังก์ชันนะคะ เราจะสังเกตดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยกราฟตัวนี้นะคะ ณ จุดตรงนี้นะคะ ความชันเนี่ยคือเป็นแนวนอนนะคะ ถ้าความชันเป็นแนวนอนเนี่ยหมายความว่าความชันเท่ากับ0เพราะว่าการที่หาอนุพันธ์อันดับ1เนี่ยก็คือเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ยจะบอกความชันนะคะ แล้วฝั่งทางนี้นะคะก็คือความชันเนี่ยที่สัมผัสเส้นโค้งเนี่ยจะเอียงไปทางขวานะคะ ถ้าเส้นความชันเอียงไปทางขวาเนี่ยก็คือความชันเป็นบวกนะคะเนี่ยอนุพันธ์อันดับที่1มากกว่า0เนี่ยเป็นบวกนะคะทางขวา แต่ถ้าอนุพันธ์อันดับที่1เนี่ยก็หรือว่าความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ยนะคะ เอียงไปทางซ้ายนะคะ ก็จะความชันติดลบนะคะ แล้วกราฟอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ จุดต่ำสุดก็ที่ ความชันเท่ากับ0เหมือนกันนะคะ ก็คือ ความชันเป็น เส้นแนวนอนนะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้คือความชันนะคะ ซ้าย เอียงไปทางซ้ายนะคะ ก็คือติดลบนะคะ ความชันติดลบ ก็คือน้อยกว่า0นั่นเอง ส่วนตัวนี้นะคะ ความชันไปทางขวา ก็จะ มีค่าเป็นบวกนะคะ ก็คือมากกว่า0ทีนี้เวลาเราจะพิจารณาเราจะพิจารณายังไง เวลาที่เราพิจารณานะคะ เราก็จะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะหาจุดนะคะ หาจุดนะคะที่ทำให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสมมุติ ครูให้เป็น จุด C นะคะ เท่ากับ0เนี่ย เราจะหาก่อนเพื่อที่จะณจุดที่ความชันเท่ากับ0นี่แหละ มันจะเป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดนะคะ อันดับที่2นะคะ พอเราหาจุดที่ ทำให้อนุพันธ์อันดับที่1เนี่ยเท่ากับ0แล้วเราก็จะมาแบ่งช่วงนะคะ แบ่งช่วงเพื่อพิจารณาแนวโน้มนะคะ พิจารณานะคะ แนวโน้มนะคะ แล้วพิจารณายังไงคะ สมมุติณจุดที่ เราแบ่งช่วงนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ เป็นจุดสมมุติมันเป็นแค่จุดจุดเดียวครูให้เป็น C นะคะ แล้วสมมุติว่าพอเราหาอนุพันธ์แล้วเนี่ย หาอนุพันธ์อันดับที่1แล้ว แล้วมาพิจารณาการแบ่งช่วงแล้ว ทำให้ฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นลบ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ถ้าฝั่งเป็นบวกความชันเป็นบวกใช่ไหมคะ เพราะว่าการหาอนุพันธ์อันดับที่1แล้วเป็นบวกก็คือความชันมันเป็นบวกมันจะ เส้นมันจะไปทางขวา มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทางขวาใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นลบมันก็จะเป็นลงมาอย่างเงี้ย มันจะทำให้ค่า c ของเราตัวนี้ก็คือจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเส้นที่เราหามาได้ตัวนี้นะคะ สมมุติตัวนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็น บวก การที่ความชันเป็นลบมันก็ต้องเป็นฟังก์ชันลบนะคะ เอนมา แล้วพอมันบวกมันก็จะเป็นเพิ่มใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่าเป็น จุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ทีนี้ค่าตัวนี้มันก็จะมีชื่อเรียกนะคะ ก็คือ ค่าที่อนุพันธ์ลำดับที่1เนี่ย ค่า c ที่ทำให้อนุพันธ์ลำดับ1เท่ากับ0เขาจะเรียกว่า ค่าวิกฤตนะคะ หรือว่าจุดวิกฤตนะคะ ตามบทนิยามนะคะ ถ้าเราหาตัวนี้นะคะ อนุพันธ์อันดับ1ของ c เท่ากับ0เราจะเรียก c ที่สอดคล้องกับสมการนี้นะคะว่าค่าวิกฤตนะคะของฟังก์ชัน f นะคะ เรียกจุด c แล้วก็ fc ว่าจุดวิกฤตนะคะของฟังก์ชัน f ตัวอย่างที่3นะคะ เราจะหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชันเมื่อตัวนี้ค่ะ อันดับที่1นะคะ เราจะหาค่าวิกฤตก่อนนะคะ เนี่ยหาตัวนี้ก่อนนะคะ จับให้มันเท่ากับ0แล้วก็จะพิจารณานะคะ พิจารณาช่วงนะคะเริ่มก่อนตัวนี้จากที่เขาให้มาเขาก็จะมาหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ x ยกกำลัง3ก็คือตกกำลังลงมากำลังลดไป1ก็เหลือ 3x ยกกำลัง2ตัวที่2ลบ 3x กำลัง2นะคะดิฟก็คือตกกำลังลงมาเอา2มาคูณกับ3ก็จะเป็นลบ6นะคะแล้วก็ x ยกกำลัง2กำลังลดไป1ก็เหลือ x ยกกำลัง1ดิฟลบ 45x ก็จะได้ลบ45นะคะดิฟ9ค่าคงตัวเท่ากับ0พอได้มาแล้วนะคะเราก็จะมาแยกตัวประกอบนะคะเพื่อหาจุดวิกฤตนะคะ ตัวนี้จะเห็นว่า3เนี่ยเป็นตัวประกอบร่วมเราก็จะดึงออกมานะคะ ก็จะเป็นข้างในจะเหลือ x กำลัง2แล้วก็ลบ 2x ลบ15เราก็จะมาแยกตัวประกอบหน้าคูณหน้านะคะอะไรคูณกันได้ลบ15บวกลบกันได้ลบ2ก็จะใช้5กับ3นะคะแล้วก็ตัวพจน์กลางเนี่ยติดลบ เราก็จะใส่ค่าลบหน้าตัวมากค่าบวกหน้าตัวน้อยนะคะเราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะคะ จับให้มันเท่ากับ0นะคะเพื่อหาค่าวิกฤต ก็จะเป็นตัวนี้เท่ากับ0เราก็จะแทนค่าออกมาได้ว่าถ้า x ลบ5เท่ากับ0 x ก็จะเท่ากับ5ถ้า x บวก3เท่ากับ0 x ก็จะเท่ากับลบ3อันนี้เราได้ค่าวิกฤตออกมาแล้วนะคะ ก็คือลบ3และก็5เราก็เขียนแทนในเส้นจำนวนตรงนี้ ต่อไปเราก็จะพิจารณาแนวโน้มนะคะ ในส่วนที่มาทางนี้เนี่ยก็คือ x จะมากกว่า 5 นะ ถ้า x มากกว่า 5 เนี่ย เราลงไปแทนในตัวที่เราหาอนุพันธ์อันดับ 1 ออกมานะคะ สมมุติถ้า x มากกว่า 5 ครูให้ x เป็น 6 นะคะ ครูก็จะหาตัวนี้นะคะ 6 ยกกำลัง2ก็เป็น 36 ใช่ไหมคะ ลบ6 6เป็น 36 ลบ 45 นะคะ ตัวนี้ ครูจะใช้ตัวนี้มาช่วยนะคะ ครูจะไม่คูณตัวเยอะๆ อันนี้ก็เหมือนครูสมมติครูให้มันเป็นตัวแปรเนาะ ก็จะเป็น3ลบ1ก็จะเหลือ2คูณอยู่กับ36 อันนี้ก็ลบ45 ตัวนี้ก็จะเป็น 72ลบ45 ยังไงก็มากกว่า 0 ดังนั้นในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เป็นบวกนะคะ x มากกว่าลบ3แต่ว่าน้อยกว่า 5 นะคะ เราก็มาเลือกสักค่าอะ เอาค่าที่มันแทนง่ายๆนะคะ ครูก็จะให้ x เป็น 0 ถ้า x เป็น 0 นะ ไปแทนตรงนี้นะคะ จะหาตัวนี้ ก็จะเป็น 3 คูณอยู่กับ 0 ได้ 0 ลบ 6 คูณกับ 0 ก็ได้ 0 นะคะ ก็จะเป็นลบ 45 ซึ่งคำตอบมันคือลบ 45 มันน้อยกว่า 0 ดังนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงลบนะคะ ตัวนี้ ช่วงนี้ก็คือ x น้อยกว่าลบ3นะคะ ก็เอาง่ายๆเลยครูให้เป็นลบ4 ลบ4ก็จะแทนนะคะ ตัวนี้ 3 คูณลบ4ยกกำลัง2ก็คือ 3 คูณกับ 16 นะคะ ลบ 6 คูณกับลบ4 ลบ 45 3 คูณกับ 16 ได้ 48 ลบ 6 คูณลบ4ได้ลบ 6 คูณลบ4ได้บวก 24 ลบ 45 นะคะ แค่ตัวนี้นะคะ 48 ลบ 45 ก็จะเหลือ 3 บวก 24 เท่ากับ 27 มากกว่า 0 ดังนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบวกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพิจารณาแนวโน้มของมันนะคะ ดูค่ะ ถ้าบวกตัวนี้ก็คือความชันมันเป็นบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็เอนไปทางไหนคะ เอนไปทางขวานะคะเราก็วาดเอนไปทางขวา ทีนี้มาเจอตัวนี้เป็นลบ ความชันติดลบมันก็จะเอนไปทางซ้ายนะคะเนี่ยทางซ้ายแบบนี้ ดังนั้นจุดนี้ค่ะ ค่าวิกฤตที่เป็นลบ3เนี่ยจะทำให้ได้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ที่มาพิจารณาต่อค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ความชันติดลบมันจะเอนไปทางไหนคะ ทางซ้ายนะคะ ทางซ้าย ตรงนี้นะคะ ซ้ายเนี่ยเอนไปทางซ้าย แล้วพอความชันเป็นบวกมันก็จะเอนไปทางขวาเนี่ยตัวนี้นะคะทำให้ณค่าวิกฤตที่เท่ากับ5เนี่ยจะทำให้ได้จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ทีนี้เขาให้หาค่าหมายความว่าณที่จุด f ลบ3เนี่ยนะคะ ก็คือได้เท่าไหร่ อันนี้คือค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ณจุดที่ f เท่ากับ5เนี่ย x เท่ากับ5นะคะ f 5จะได้เท่าใดเนี่ยก็คือค่า ต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ทีนี้มาดูค่ะแทน ค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะก็คือเอาลบ3ไปแทนค่า ตรงที่มี x นะคะทุกที่นะคะ แทนออกมาเลย ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น90นะคะ ส่วนค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือการแทนที่ x ด้วย5นะคะ ในสมการตั้งต้นเลยนะคะที่เขาให้มาในฟังก์ชันที่เขาให้มานะคะ ก็จะได้ค่าต่ำสุดนะคะสัมพัทธ์อยู่ที่ลบ166นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะมาหาค่าวิกฤตก่อน ค่าวิกฤตเนี่ย เราก็จะหาได้จากตัวนี้นะคะ ต้องเท่ากับ0นะคะเราจะจับให้มันเท่ากับ0เราก็จะหาเลย ตัวนี้ ตกกำลังลงมา กำลังลดไป1ก็จะได้ 2x นะคะแล้วก็ลบ 8x ก็คือดิฟได้ลบ8เนี่ยเท่ากับ0ค่า x ก็จะเท่ากับ8ส่วนด้วย2นะคะ เท่ากับ4นั่นเองก็จะมาแบ่งนะคะ เป็นเส้นจำนวนตรงนี้คือ ตรงนี้เนี่ยก็คือ x เท่ากับ4เนี่ยจะเป็นค่าวิกฤตนะคะเราก็จะมาพิจารณาช่วงนะคะ ซึ่งก็มีอยู่2ช่วงนะคะจากการแบ่งตัวนี้ ตรงนี้ก็คือช่วงที่ x มากกว่า4อันนี้ก็คือ x น้อยกว่า4เราก็จะมาพิจารณานะคะว่าความชันมันเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ ที่ x มากกว่า4นะคะ ก็สมมุติครูก็ให้เป็น5นะคะก็จะเป็นหาตัวนี้ ก็คือ 2x ลบ8เราก็จะเป็น2คูณกับ5ลบ8ก็จะเป็น10ลบ8เท่ากับ2ซึ่ง2เนี่ย มากกว่า0ดังนั้นความชันเป็น บวกนะคะ ตัวนี้ x น้อยกว่า4ครูให้เป็น3นะคะ ก็จะมาหาความชันของมันนะคะ ก็จะแทนที่ x ด้วย3นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น2 3 6ลบ8ก็จะเท่ากับลบ2ซึ่งน้อยกว่า0ดังนั้นความชันตรงนี้ก็คือเป็นลบ เราก็จะมาพิจารณา ถ้าความชันเป็นลบมันเอนไปทางซ้ายนะคะเอนไปทางซ้าย ถ้าความชันเป็นบวกก็คือเอนไปทางขวา ดังนั้นณจุดที่ x เท่ากับ4เนี่ยจะทำให้ได้ ค่า ต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ทีนี้เราก็จะมาหาค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะก็คือ แทน f 4นะคะลงในสมการลงในฟังก์ชันที่เขาให้มานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 4 ยกกำลัง2ก็คือได้ 16 นะคะ 8 4 32 นะคะ บวก 7 ตรงนี้ก็จะเป็น 16 บวก 7 เนี่ยเป็น 23 นะคะ ลบ 32 อันนี้ก็คือบวกเพิ่มไป 7 มันถึงจะเป็น 32มันต่างกันอยู่ 9 นะคะ ก็ลบ 9 นะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า ค่าต่ำสุดนะคะ ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของเรา ก็คือลบ 9 นะคะ ตัวนี้นะคะมาดูแบบฝึกหัดของวันนี้ เขาให้หาค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชันนะคะ เมื่อ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x บวก 6 เราก็ต้องคิดถึงการทำขั้นแรกนะคะ เราจะต้องหานะคะค่าวิกฤตนะคะที่ทำให้อนุพันธ์อันดับหนึ่งนะคะเท่ากับ0นะคะ ความชันเป็น0นั่นเอง หาปุ๊บก็พิจารณานะคะ พิจารณาช่วงที่ได้นะคะ แล้วถึงหาค่านะคะ โดยการแทนจุดวิกฤตที่เราได้นะคะ จากช่วงว่าเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์หรือว่าจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ถ้านักเรียนสงสัยนะคะ ก็สามารถถามครูส่วนตัวได้หรือว่าจะถามในกลุ่มแชทนะคะก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ